สนามสามครับต่อหนึ่ง ห้าห้า พิเชษได้แต้ม หกห้า
โอ้
อนุชาได้แต้ม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับผ่านเพจแอดมินรีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับ อยู่หน้าเฟรมนี่ก็ต้องบอกว่า นะฮะ สิทธาขอนยางนะครับ อย่างเจ้าเชาแล้วก็น้องเวียซุปเปอร์เทนนะครับ เจอกระดูกชิ้นใหญ่อย่างเจ้านิวลิงลมฮะ อ่าฝั่งนู้นเจ้านิวลิงลมนี่คู่กันกับเจ้าเก่งร้อยเอ็ด บอกได้เลยฮะ คู่นี้มันนะ ยกเข้าไป เวียติดเกี่ยวฮะเอาแล้วฮะ นิวยกเข้ามา เก่งโอ้โห ช็อตเกี่ยวสวยๆเลยฮะลูกนี้ฮะ โอ้อันยุหันผมชาติหัน ชาติชาติหัน โอ้สุดยอดนะเกี่ยวเต็มแปรเลยฮะเจ้าเก่งฮะ เอาแล้วครับ เจ็ดต่อหกครับ เก่งเสิร์ฟมาหน้าขวายังอยู่ฮะชาวยกเข้าไปเวียซุปเปอร์เทน หนักยังแรงเหมือนเดิมฮะ
พิเชษได้แต้ม
โอ้นะครับรอบลึกๆมานี่ตะกร้อสวนมอนครับนี่ต้องบอกว่ามันจริงๆตึงแล้วมีแต่ตัวตึงฮะ
ตึงครับตึง
โอ้นะครับใครไม่ได้ดูนี่เสียดายแย่ฮะ เอาละครับ เจ็ดต่อเจ็ดฮะน้องเวียเสิร์ฟไปเจ้านิวเปิดนิวลิงหลมโอ้โห โอ้โหนิวลิงลมฮะ โอ้นิวลิงลมฮะ สุดจริงๆฮะตัวตึงแล้วฮะเจ้านิวลิงลมของร้อยเอ็ดนะฮะต้องบอกว่าพญาลิงฮะ แปดต่อเจ็ดฮะเก่งเสิร์ฟมาหน้าขวายังอยู่ฮะเวียเปิดชาวยกเวียซุปเปอร์เทนโอ้โห นะครับเกมแบบนี้ต้องดูกันที่ความละเอียดนะฮะเกมแปลร่างข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะฮะต้องขอขอบคุณท่านสทอารีแล้วก็ท่าน พี่ณัฐวุฒินะครับ จตุระองค์นะครับแล้วก็แอดมินเจมส์นะฮะ ที่ได้ ร่วมกันจัดรายการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็แอดมินรีชาร์ปเองก็เป็นแขกรับเชิญนะ ในในงานนี้นะครับ แปดต่อแปดครับ เข้าสู่เกมฮะหน้าเฟรมว่าไงตัดหน้าขวายังอยู่ฮะริว ยกมานิวลิงลมโอ้โห ยิงเตะยิงสดนะเจ้านิวนะฮะ โอ้ ธรรมดาจริงฮะเจ้านิวลิงลมนะ มีช็อตเด็ดๆให้ดูสวยๆมากมายเลยฮะคู่นี้ เก้าต่อแปด มาเบียบเปิดเชายกเวียซุปเปอร์เทนอุ้ยเกือบโดนเกี่ยวอีกแล้วฮะ อืม นะครับ ติดอยู่วะพี่ เออ ติดอยู่วะเออติด เก้าต่อเก้าครับ สิบห้าแต้มเท่านั้นนะคู่นี้ถือว่าคู่นี้ตึงทั้งคู่ว่า นิวลิงหลมโอ้โห นี่ฮะนิวเดินสายนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งนี่เจ้านิวต้องบอกว่าเตะเงินแสนนะนิวลิงลมนะครับ ผลแพ้กับชนะโคราชนี่ต้องบอกว่า ช่วงนั้นเสมอกันนะครับเตะกับโคราชนี่ เงินหนึ่งแสนเลยนะฮะเจ้านิวนะครับ หรือว่ากระดูกเราไม่ธรรมดานะฮะผ่านประสบการณ์ในโชคโชนนะนิว นะครับ ลิงลมนะ แทงหัวสั้นๆนี่เตะหนักเตะแรงอ่ะ สิบต่อเก้าครับ เก่งเสิร์ฟหน้าซ้ายเชาโอ้โหนิ่งเหลือเกินนะยกเข้าไป โอ้โหเวียฮะ โอ้โห จะเกี่ยวใช่ไหมเจ้าเชาบอกนะฮะ นี่แหละฮะ ผู้จัดการทีมโค้ชนี่ก็ต้องบอกว่ากระตุ้นตลอดเวลานะครับกระตุ้นให้ลูกทีมนี่ได้ตื่นตัวตลอดเวลานะ ฝั่งทางนู้นนี่มีความเก๋าเกม ฝั่งทางนี้ต้องมีโค้ชเพื่อกระตุ้นนะได้สู้นะ สิบเท่านะ ตัดหน้าขวายังอยู่ฮะนิวยกมานิวโอ้โหเกี่ยวไว้ ว่าไงครับเป็นเตะหรือเปล่าฟรีบอลอ้าวเกี่ยวเหมือนกันนะ โอ้ เอาละครับเอาละฮะดาบสองได้แต้มหรือเปล่า อ้าวโอ้แม่ สุดยอดฮะ โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้ฮะ
เดินไปมันปิดอยู่แล้วหน้าขวาน่ะ
ผัดผัดกันเกี่ยวฮะโอ้นะครับผู้จัดการทีมบอกว่าเดินเข้าเกี่ยวเลยฮะ ไม่กลัวลูกเตะเจ้านิวแล้วฮะแบบนี้นะครับ โอ้นะครับ เตะแรงไม่กลัวกลัวแต่ไม่เตะฮะเอาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดทั้งคู่เลยครับดีกี
สิบเอ็ด
เจอกันเร็วไป
เจอกันเร็วไปมันจะเจอรอบชิง นะครับโอ้โห
นิว
อะ
อนิชาได้แต้ม
ครับ
ไม่เป็นไรนิวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กาววันแห่ง
ครับผม รับสายก่อนก็ได้
ดีมากเวียดีมากเอาไป
ยังยังยัง ถ้ากับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับครับไลฟ์สดอยู่ ว่าไงเอ่ย
ไง
ยกมาโอ้โห
เยี่ยมเลย เออ
เวียซุปเปอร์เทนครับ โอ้เตะสวยมากฮะ โอ้คู่นี้ถือว่าเจอกันเร็วไป <laughs> นะครับเจอกันเร็วมากนะครับหรือว่า กระดูกสูสีนะ
สิบสอง สิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ
ไปน้องไปละเอียด
อยู่ที่ความละเอียดและก็เกมครับเอานะฮะเก่งร้อยเอ็ดยกไหล
กลางเช่า
โอ้อ้าว
ออกครับเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
เตะออกฮะ โอ้ออกเฉยฮะแม่
ไอ้เจมส์ แอดมินเจมส์โทษครับเจ้าปิวหมด
แม่กล้องแอดมินเกมนี่อยู่ไหนก็โดนนะอยู่นะ
เจ้าเจ้าปิว
โอ้นะครับ โอ้หนักแรงจริงๆนะนิวนะครับ
นะครับเรื่อง
หนักถึงกับหนักแล้วครับ
สิบสาม สิบเอ็ด
สิบสามต่อสิบสองนะครับตอนนี้ฮะ นิวเปิด นิว ลิงลมโอ้โห
อนิชาได้แต้ม
แม่
ดีแล้วดีแล้วว่าเป็นยังว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
แต่ก็ยังบอกไม่ถูกนะครับช่วงท้ายๆเกมนี่ความละเอียดละเอียดเท่านั้นนะ ต้องบอกว่าเกมแปลร่างข้ามปีต้องละเอียดนะครับ ถ้าไม่ละเอียดนี่เป็นโดนนะเกมแบบนี้นะ ต้องมีความละเอียดนะเจ้าเอกก็มาฮะมาเทรนนะสิทธาคอนยางฮะ
สิบสองสิบสาม
สิบสองต่อสิบสามครับ เก่งเอาล่ะครับเชานิ่งๆว่าไง โอ้โหอะไรฮะแม่เจ้าเชา นี่แหละครับ นักเรียนโรงเรียน ท่าขอนยางนี่ช่วงท้ายๆนี่ต้องบอกว่าละเอียดอยู่นะฮะหัวใจได้นะครับถือว่านิ่งพอสมควรนะครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะชนะเก็บไปหนึ่งเซต แรกนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟน้องเวียนะครับน้องเวียซุปเปอร์เทน มอคนนี้นี่
สี่
ไม่ธรรมดานะอนาคตไกล นะครับ ยาวสูงยาวเลย เอาละครับนิวเปิดยกนิว
เออ มองไอ้บอกอ่ะ
ลิงหลบโอ้โหนิดเดียวฮะแม่แต่นิวเตะแรงฮะ
นั่นแหละเช่าเห็นบ่น่ะ นะถูกต้องเลยเช่าถูกต้อง เด็กก็ต้องไปคิดอย่างเลย
เอาละครับมาดู
ลูกเกมอ่ะ
ลูกเสิร์ฟเจ้าเก่งฮะ ให้คำตอบจากเก่งร้อยเอ็ด
สี่
สิบสามเอาสิบสี่เอาแล้วครับเจ้า
ง่ายเช่า เก่งเกมน้อง แค่นั้นแหละ
เอาเกี่ยวแล้วฮะดาบสองว่าไงดาบสอง
เร็ว เก่งยาว
เอาโห เกมจนได้ฮะเซตแรกฮะ คู่นี้มันจริงๆฮะ
ที่สกอร์สิบห้าสิบสาม
ต้องรอดูชมเซตสองฮะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สอง อนุชาคนไต่ทรง สองศูนย์
เซตที่สองเริ่มนะฮะศูนย์ต่อศูนย์ครับมาไงเวียเปิดชาวยกเวียซุปเปอร์เทนโอ้โห โอ้โห มีขู่เจ้าเก่งด้วยฮะ เกี่ยวได้เกี่ยวไปฮะ ชาว เจ้าชาวท่าขอนยางนะครับ ชาววิไลพระราชสารคาม
หนึ่ง ศูนย์
ดีกีนี่ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะฮะเตะเดินสายทั้งคู่
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับโอ้โห
หนึ่งต่อศูนย์หน้าออกฮะตรงนี้
ลูกออก หัวใจจะวายครับรอบน็อกเอารอบสิบหกทีม สนามหนึ่ง อนุชา เจอกับพี่เชิดนะครับนิกเนมชื่อเป็น ชื่อทีมเป็นชื่อเล่นชื่อ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งครับ
อยู่ที่จังหวะครับ ชงจากแดนหลังแล้วก็ลูกนี้ยังเกี่ยวมาเก่งโคตรบอลแล้วก็ยัง
เวียซุปเปอร์เทนเอาเกี่ยวฮะ โอ้โหลิงลมแม่
ยิง ใส่พานไว้ลูกนี้ไม่พลาดโอ้โห
ดาบสองโอ้โหล้นไปหน่อยฮะลิงลมฮะแม่ ลิงลมแต่ไม่ถึง <laughs> โอ
เกินคำบรร้ยายครับโอ้โห
นิวลิงลม
ตัวเล่นนี่ ถือว่า
<laughs> ไม่ถึง
มายืนอยู่จุดนี้ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหเอาทุกลูกจริงๆฮะ
ตัวทำครับหมายเลขห้า คุณ พันดิน
<laughs>
สอง หนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ
ออกสตาร์ทต้นเกมที่สอง
หยอดมานิวเปิด โอตะกร้อเข้า
เดี๋ยวครับ
นะครับตะกร้อเข้านะฮะ
อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินครับนี่ ให้ความเป็นธรรม ถ้ามี อุปกรณ์สนาม พิเชษส่ง
สองต่อหนึ่งครับ หยอดมาเก่งว่าง่ายๆโอ้โหเก่งนิ่งจริงๆฮะนิวลิงลมโอ้โห ดีดตัวขึ้นไปลอยตัวค้างนิดนึงแล้วก็กดลงเลยเจ้านิวนะฮะ
อนุชาได้แต้ม
เจ้าเก่งว่าได้คู่ดีแล้ววันนี้นะฮะเตะทุกลูกจริงๆฮะนิว
มันดูดหัวใจ สนามสองครับไม่คู่ขี้สูสีครับสนามสองสองสองลงสนามสาม
สองต่อสองครับ
จันบัณฑิตฝึกสอน
เกินคำบรรยายฮะคู่นี้ ยกมาเวีย
ส่งใส่พานขึ้นมาแล้วก็ลูกนี้โอ้โห
อ้าวฮะ แม่มีฝนตกด้วยฮะ
ตัวทำครับโอ้โห
โอ้โห
สาม สอง
มาชมกันต่อในเซตที่สองนะครับ มาต่อจากการพัก เบรกนะครับฝนตกเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้โหยกสวยครับ เอ๊ เรียบร้อยครับ
เอาละฮะ
อนุชาได้แต้ม
กลับคืนสู่เกมฮะเมื่อกี้นี่ฝนตกนะครับ เอาเจ้าลิงลมมีเสียงแล้วฮะลูกแรกมาแล้วฮะ
สาม
ย้อนแสงไหมเห็นไหม
สาม
สามต่อสามครับ
พอดีมันถ่ายมุมฝั่งไหนนะครับ
เอาละฮะออกครับ
ลูกออก
น่าจะย้อนนะครับ ไม่ได้ครับลองข้างบนมึงไป ย้อนเนาะ
ย้อนเจ้าขัดท้ายเลยแต่มันไม่ค่อยชัด
สี่สาม
บ่งาม แปดต่อสามครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะโทษทีฮะ
พี่โต้งเมื่อกี้ใครชนะพี่ สารคามชนะเหรอ
เอาละฮะ
ห้าสาม
ห้าต่อสามครับ นิวเปิด โอ้โหนิวลิงลม
อนุชาได้แต้ม
แทงเข้าหัวนี่เตะหายเงี้ย ลูกยากๆอย่าทำเป็นง่ายฮะเจ้านิว <laughs> แทงไปทางอ่าไลซันแบ็กนะ <laughs> เตะเฉย กดหายนะครับแหมตัวนี้ สดจริง
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับ เอา โอ้ยังกักกันยังได้ฮะชาวโอ้โห เวียนี่ก็ยังไม่ให้พลาดนะเจ้าเวีย ยังคงเส้นคงวานะครับ ลูกประหลาดประหลาดนี่เจ้านิวชอบฮะ
หก สี่
หกต่อสี่ครับ โอ้โหลิงลมฮะ โอ้
อนุชาเอนะครับกับกำนันเก่งนะครับลงที่สนามสามเลยนะครับ
ห้าหก
เอ้าเกือบล้นเกี่ยว
เจ็ดห้า
เป็นอาจารย์มนตรีกับทีมกุ๊กร้อยเอ็ดนี่
อนุชาได้แต้ม
รอเข้าสนามสองนะครับ
หก เจ็ด
เกี่ยวดื้อๆเลย
แปดหก
แปดต่อหกครับ
นักกีฬาที่สั่งข้าวนะครับมารับข้าวด้วยครับ
พิเชษได้แต้ม เก้าหก อนุชาได้แต้ม
นิวลิงลมครับ แต่ก่อนเรียกนิวป้าไม่เพราะเท่าไหร่
เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ ตัด ยกสวยครับเจ้าเจ้า
เป็นตะไดไปดิ
สิบเจ็ด อนุชาได้แต้ม แปด สิบ
ได้สู้ได้สู้ได้ ล็อกเอาเสมอแต้มสองแต้ม
สิบเอ็ดแปด
แต้มสองแต้ม
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อ
สาม
สิบสองเก้า อนุชาได้แต้ม สิบ สิบสอง สิบสามสิบ
ไปแล้ว
ย้อนไหมครับ ย้อนไหม
ย้อนย้อน
แต้มเดียว สิบสี่สิบ
อื้อหือ เตะไหม ไปได้ยังไงวะ โอ้ สุดยอดนะลูกเตะ
สิบเอ็ด สิบสี่ ดีเกมนักกีฬาสลังครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สองทีมพิเชษชนะทีมอนุชาด้วย สกอร์สิบห้า สิบเอ็ด สรุปผลการแข่งขัน ทีมพิเชษชนะสองต่อศูนย์เซตครับนักกีฬาสัมผัสมือ พี่นัท